มาแล้วครับผม
โอเค 3 ทุ่ม 5 นาทีมา 5 นาที ปิดเสียงก่อน โอเค สวัสดีครับ สาวๆ ไลฟ์ฉุกเฉินนิดนึงนะครับ มีใครมาแล้ว เดี๋ยวมีข่าวแจ้งให้ทราบนะครับ เหมือนแอบอยู่ใต้เงาไม้ แอบมาแบบว่าแอบมามืดๆ มีใครมาแล้ว มีใครมาแล้ว ได้ยินชัดใช่ไหม โอเค สวัสดีครับ นมปู พี่คำกอง คุณเจี๊ยบบิวตี้ คุณหนู คุณลินดา บุ้งกี คุณสาวลักษณ์ คุณแอน มา คุณฝน อภิญญา โอ้โห แป๊บเดียว 259เดี๋ยวรอเพื่อนๆอีกแป๊บหนึ่งนะฮะ พอดีวันนี้มีเรื่องฉุกเฉิน ที่ผมปวดหัวมาตั้งแต่ตื่นนอนแล้วเนี่ย เต็นท์โทรมาตั้งแต่ 11 โมงกูตื่น <laughs> ตื่นมาก็เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น สรุปว่าFacebook Club Gig Secret Room หายไปนะฮะ Disappear นะฮะ ผมก็งงกันมาก ทีมงานก็งงกันมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ เช็คไปเช็คมา อ๋อ เลยต้องเกิดการย้ายบ้านกันเกิดขึ้นนะครับ สาวๆที่ฟังอยู่นี้มีใครอยู่ใน Club Gig Secret Room บ้างครับ ก่อนที่กลุ่มจะหายไปเนี่ยนะฮะ จะมีสมาชิกอยู่ประมาณ 6,700 คนนะฮะ มีทั้งแบบที่เข้าฟรีในตอนแรกแล้วก็แบบที่เสียค่าสมัคร 200 บาทในตอนหลังนะฮะ ผมบอกสาวๆไว้ตรงนี้เลยว่า <laughs> ไม่ต้องตกใจนะฮะ ไม่ต้องคิดว่าเฮ้ยเทรนเนอร์วิกหนีไปไหนปิดกลุ่มนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ผมจะบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุฉุกเฉินจริงๆ แล้วก็คือมันแก้ไขไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่แบบว่าเกินการแก้ไข แล้วก็มันจะหายไปจาก Facebook จริงๆนะครับ แต่ผมไม่ได้ทิ้งสาวๆ ทั้ง 6,700 คนไปไหนนะครับ ตอนนี้ผมหาช่องทางใหม่มาให้ได้แล้วนะครับ มันจะเป็นอีกโลกโซเชียลหนึ่งที่มีลักษณะการเล่นคล้ายๆกับ Facebook นะฮะ เล่นไม่ยากนะครับ มันจะชื่อว่า vk.com นะฮะ V ที่ Vic เนี่ยฮะ V ตัว V van เนี่ยนะฮะ แล้วก็ K Kingdom เนี่ยนะฮะ เห <laughs> มือน Vic Kingdom อะฮะ VK นะครับ แล้วก็ .com แค่นี้เลยนะฮะ มีทั้งแบบเวลาคุณเข้าไปทางเว็บไซต์ก็ได้ หรือคุณเข้าไปทางมันจะมีให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก็ได้นะฮะ เข้าไปใน App Store แล้วก็พิมพ์ search หาคำว่า VK vk.com เนี่ยนะฮะ มันก็จะลักษณะเหมือน Facebook ผมเชื่อว่าสาวๆหลายคนเกือบทั้งหมดเนี่ยแหละยังไม่เคยเข้าไปเล่นนะฮะ ก็รบกวนนิดนึงทั้ง 6,700 คนนะครับที่สูญหายไปนะครับ ตอนนี้มีเข้ามาประมาณ 20 คนละที่ตามผมมาตั้งแต่ช่วงบ่ายที่คอยตามมาจาก Facebook ส่วนตัวผมเนี่ยนะฮะ ก็ขอร้องนิดนึงว่าผมขอโทษด้วยที่มันเกินที่ผมจะแก้ไขได้ ก็ยื้อ ยื้อชีวิตกลุ่มของเราไว้ไม่รอดนะฮะก็เลยไปที่ใหม่แต่ว่าผมไปศึกษามาแล้วที่ใหม่ก็คือน่าจะสนุกกว่าเดิมนะฮะ Secret Room เราจะเผ็ดกว่าเดิมร้อนแรงกว่าเดิมแล้วก็จะมีสีสันกว่าเดิมแล้วก็สาวๆอาจจะได้ทำอะไรที่มันตื่นเต้นมากขึ้นในที่แห่งนั้นนะฮะมันจะมีอิสระมากขึ้นเอาง่ายๆแล้วก็ เดี๋ยวใครที่เข้าไม่เป็นเนี่ยช่วงแรกๆอาจจะปวดหัวนิดนึงถ้าคุณเคยอยู่ใน Secret Room อันเก่ามาก่อนเนี่ยนะครับเดี๋ยวมาแจ้งกับผมกับน้องเต้นได้ใน Line @tennerwick นะครับ @tennerwick เต้นมีป้ายไหม เอาป้ายให้กูหน่อย
นี่ครับ
ป้าย @tennerwick อยู่ไหน
สักครู่นะครับ
โอเคโอเค นะฮะพิมพ์มาสอบถามได้เดี๋ยวผมกับเต้นจะคอยอธิบายเราต้องอาจใช้เวลากันหลายวันหน่อยเพื่อจะตามย้ายบ้านกันผมเรียกว่าย้ายบ้านนะฮะขนครัวนะฮะผมไม่ได้เทครัวแต่อย่างใดนะฮะแต่ผมจะขนสาวๆทุกคนไปแน่นอนนะครับใครที่เข้าไปได้แล้วแล้วเพื่อนทำไม่ได้ก็ช่วยกันสอนเพื่อนนิดนึงเพราะว่าไอโซเชียลอันใหม่เนี่ยมันเป็นของต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีภาษาไทยกับโทรศัพท์บางรุ่นนะฮะอาจจะเข้าไปแล้วเจอแต่ภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นวิธีการสมัครอาจจะงงๆแต่ผมจะบอกเลยว่ามันไม่ยากมันเหมือนเวลาเราสมัครเข้า LINE หรือเวลาเราสมัครเข้า Facebook เนี่ยแหละฮะมันก็มีขั้นตอนขอชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เวลาใส่เบอร์โทรศัพท์เนี่ยนะฮะมันจะเป็นบวก66แล้วตัดศูนย์ออกแล้วตามด้วยหมายเลขโทรศัพท์ของคุณนะครับหรืออาจจะใส่เป็นอีเมล address ก็ได้แล้วก็ตั้ง password นะฮะหรือวิธีที่ง่ายที่สุดเนี่ยเวลาคนมาถามผมใน Line แอดเนี่ยผมจะส่งลิงก์เข้าไปพอคุณเข้าไปในลิงก์เนี่ยมันจะมีให้เลือกว่าคุณจะเข้าด้วยการสมัครใหม่หรือคุณจะเข้าด้วยการเชื่อมต่อจาก Facebook วิธีที่ง่ายที่สุดคือเชื่อมต่อจาก Facebook แล้วมันก็จะลิงก์เข้าไปแล้วต้องกรอกอะไรบ้างนะเต็นถ้าเข้าจาก Facebook
ก็จะกรอกแค่เบอร์โทรศัพท์แค่นั้นครับ
ถ้าเข้าจาก Facebook ใส่แค่เบอร์โทรศัพท์แล้วก็เข้าได้เลยใช่ไหมฮะอ่ะอันนี้คือวิธีการที่ง่ายที่สุดพอเปิดลิงก์ขึ้นมาปุ๊บแล้วก็
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวเต็นพิมพ์ลิงก์ใส่เข้าไปในไลฟ์นี้ด้วยนะ
ได้ครับเดี๋ยวเต้นจะแปะลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ครับ
ลิงก์ไอ เดี๋ยวเต็นเขาจะแปะลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะฮะสาวๆคอยมาดูแล้วก็ พอเข้าไปปุ๊บถ้าสมมติคุณลิงก์ผ่าน Facebook เนี่ยแค่ใส่เบอร์โทรศัพท์ที่ผมบอกคือบวก66แล้วก็ตัดศูนย์ออกตามด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะฮะมันก็จะลิงก์เข้าไปได้พอสมัครเข้าไปปุ๊บให้ทัก LINE แอดผมมาเนี่ย LINE แอดอันนี้นะฮะ @channelwick นี่นะครับทักมานะฮะแล้วก็มาบอกว่าอ้าวสมัครเรียบร้อยแล้วขอ add เข้ากลุ่มแล้วพอ add เข้ากลุ่มเนี่ยผมกับเต็นจะเป็นคนรับคุณเข้าไปอยู่ในกลุ่มใหม่มันไม่ยากเท่าไหร่นะฮะส่วนวิธีหนึ่งอีกอันหนึ่งที่ผมลองทำดูนี้ผมสมัครเมื่อตอนกลางวันด้วยตัวเองนะฮะคือสมัครแบบไม่ผ่าน Facebook นะฮะมันจะมีให้เรากรอกเบอร์โทรศัพท์ใส่ password หรือว่าก็ใส่อีเมล address ใส่ password เสร็จแล้วเข้าไปมันก็สมัครเลยให้ใส่ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับแล้วก็ทำไปตามขั้นตอนกดยอมรับเงื่อนไขเขานะฮะมันอาจจะเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงถ้าอ่านไม่ออกก็แปลตาม Google ได้นะฮะแต่ว่าผมว่ามันง่ายมากแค่ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วพอเข้าไปปุ๊บกรอกอะไรไปสักพักหนึ่งเขาจะมีเบอร์โทรศัพท์จากเมืองนอกส่งมาตอนแรกผมตกใจว่าเฮ้ยอยู่ๆมีเบอร์จากเมืองนอกกดส่งมาทำไมสาวๆไม่ต้องไปรับนะฮะถ้าสมัครแบบนี้นะครับพอเห็นเบอร์ที่ส่งมาเนี่ยเราจำเลขท้ายของเบอร์นั้นอ่ะ4ตัวท้ายนะครับแล้วมันจะมีขั้นตอนต่อไปพอ ทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีขั้นตอนต่อไปมันจะมีช่องขึ้นมาให้เราใส่รหัส ซึ่งมันจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษเอาไว้เลย ถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเนี่ยผมจะแปลให้ฟังมันจะเขียนว่าให้ใส่เลข 4 ตัวท้ายของเบอร์โทรที่โทรเข้ามานะฮะ แล้วก็ใส่ลงไป 2 ครั้งมันก็จะเข้าไปได้ แล้วมันก็จะกลายเป็นว่าคุณก็เข้าไปเป็นสร้างโปรไฟล์ไปทำขั้นตอนต่อไปเหมือนตอนเราสมัคร Facebook อะฮะ มันจะให้ใส่รูปใส่ชื่อใส่อันนู่นนี่นั่นก็ตามนั้นนะฮะ ไม่ยากพอเรียบร้อยแล้วก็ขอ add เข้ากลุ่มใหม่ของเรานะครับ จะชื่อว่า Secret Room เขียนเหมือนเดิม แต่ว่าไม่มี clubgig อยู่ข้างหน้านะครับ เป็น Secret Room เขียนตรงนี้ได้ไหม
ได้
มีปากกาเมจิกใหญ่ๆไหม
เดี๋ยวหาให้
ปากกาหัวใหญ่ๆ ชัวร์
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เต็นจะทำคลิปการสมัครไว้ เป็นคลิป ขั้นตอนสอนการสมัครครับ เอาไปลงในเพจเลยเนาะกู
ใช่ เดี๋ยวลงให้แจ้งใน YouTube ขับกิ๊กด้วยว่าเวลาใครที่เข้าไม่ได้ เนี่ยเขียนอย่างนี้นะครับ พิมพ์อย่างนี้นะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่เลย Secret Room by Trainer Vic นะครับ เขียนบรรทัดเดียวกันนะครับ เว้นวรรคแล้วก็ตัวใหญ่ตัวเล็กเหมือนที่ผมเขียนอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้คือพิมพ์ลงไปในช่องค้นหาเมื่อคุณสมัครเข้าไปใน VK เรียบร้อยแล้วนะฮะ มันก็จะขึ้นกลุ่มขึ้นมานะฮะ แล้วก็วิธีการเข้าไปหากลุ่มเนี้ยมันก็ไม่ยาก โอ้โหไม่มีโทรศัพท์อยู่ในมือเลยจะให้ดูว่ายังไง เอางี้ละกัน เดี๋ยวถ้าใครเข้าไม่ได้จริงๆเนี่ยถามผมกับเต็นท์มาใน LINE แอดนี้แล้วเดี๋ยวผมกับเต็นท์จะส่งลิงก์วิธีการเข้าให้กับคุณนะฮะ เดี๋ยวจะทำเป็น YouTube ไว้ให้ว่าเวลาสมัครเข้าเนี่ยเข้ายังไง แล้วก็คนที่เคยอยู่อยู่แล้วเนี่ย 6,700 คนที่เคยอยู่ในกลุ่มเก่าใน Facebook เนี่ยนะครับ จะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะฮะ แค่มาแสดงตัวตนว่าเฮ้ยคุณเคยอยู่แล้ว คุณมีหลักฐานมาให้ผมดูแล้ว หรือบางคนผมจำหน้าได้เนี่ย อย่างวันนี้ 20 กว่าคนผมรับเข้าไปแล้วเพราะผมจำหน้าได้ว่าเคยคุยกันอยู่ทุกวันนะฮะ หรือถ้าใครที่ไม่ค่อยได้โพสต์ไม่ค่อยอะไรแต่เคยอยู่ในกลุ่มเก่าเนี่ยขอหลักฐานอะไรสักนิดนึงมายืนยันตัวตนว่าคุณเคยอยู่ในกลุ่มนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวผมกับเต็นก็จะจัดการพาคุณย้ายบ้านใหม่ไปอยู่ยุโรปด้วยกัน <laughs> เป็นบ้านที่ยุโรปอากาศหนาวๆนะฮะ สายฝออาจจะสนุกมากขึ้นเพราะพอไปอยู่ในโซเชียลนั้นแล้วคุณจะเจอหนุ่มยุโรปเยอะแยะมากมายนะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะ สาวๆจะปลอดภัยขึ้น เพราะว่ามันไม่ใช่ Facebook นะฮะ มันจะเป็นอีกโซเชียลเน็ตเวิร์กหนึ่งดังนั้นเนี่ยใครที่กลัวคนรู้ กลัวแฟนรู้ กลัวเพื่อนรู้ หรือไม่อยากให้เพื่อนใน Facebook รู้เนี่ย ไม่มีใครรู้แน่นอนฮะ เพราะมันเป็นโซเชียลอีกอันหนึ่งเลยที่ยุโรปนะฮะ ดังนั้นเวลาคุณเข้าไปใน Secret Room เนี่ยคุณจะได้เข้าห้องแห่งความลับจริงๆ ที่มีแค่สาวๆ มีแค่ผู้หญิงที่รู้กันเองในกลุ่มไว้ปรึกษาหารือกันเรื่องบนเตียง เรื่องความรัก เรื่องบทรัก เรื่องอะไรเงี้ยนะฮะ ตอนนี้จะพูดคำอะไรโป๊ๆก็ต้องระวังเพราะ Facebook เขาค่อนข้างเข้มงวดกับสิ่งเหล่านี้นะฮะ เราก็เลยต้องย้ายบ้านกันไปนิดนึงนะฮะ อาจจะเหนื่อยนิดนึงตอนขนย้ายผู้คนเนี่ยนะฮะ แต่ว่าไปแล้วผมว่าน่าจะดีกว่าเดิมน่าจะสนุกกว่าเดิมแล้วอีกอย่างหนึ่งความลับมันจะลับกว่าเดิมนะฮะคนจะตามเจอเราไม่ได้นะฮะอย่างสาวๆไปเนี่ยบางคนหนีแฟนมาเล่นบางคนแอบแม่เล่นแอบเพื่อนเล่นไม่อยากให้เพื่อนใน Facebook รู้เนี่ยนะฮะพอเดี๋ยวเราไปอยู่บ้านใหม่เนี่ย เราจะมีแค่เราเพียงเรามีเรานะฮะจะเดินไปทางใดไม่หวั่น <laughs> ไม่มีอะไรที่น่ากลัวนะฮะเดี๋ยวใครงงอะไรเนี่ยเดี๋ยวสักพักหนึ่ง อันนี้กูพิมพ์ลงไปในคอมเมนต์ได้เลยปะ
ได้ครับ
งั้นกูพิมพ์อะไร vk.com หรือส่งลิงก์ไปเลยนะ
ได้
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมลองพิมพ์ลงไปให้ในคอมเมนต์ นะฮะว่ามันใครไปลองเข้าดูแล้วเดี๋ยวถ้าเข้าไม่ได้ยังไงให้บอก เดี๋ยวแล้วปักหมุดยังไง อ๋อโอเค เฮ้ยไม่ใช่แล้ว โอ้ย โอเคผมปักหมุดไว้แล้วนะครับสาวๆที่ดูไลฟ์อยู่นะฮะผมปักหมุดไว้แล้วว่า เอ๊ะทำไมมันไม่ขึ้นเป็นลิงก์
มันต้อง www ก่อน แล้วก็ .vk.com
เอางั้นเดี๋ยวเอาใหม่ <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่หรือส่งอันเป็นลิงก์ไปเลยนะ
อ่าส่งเป็นลิงก์ไปเลยก็ได้ครับ
ส่งอันเป็นลิงก์ไปเลยนะ นะ ไม่ยากนะฮะโลกเรามันเป็นโลกแห่งการเรียนรู้นะฮะและยิ่งถ้าสาวๆอยู่กับผมนี่คือผมอยากให้สาวๆได้เรียนรู้อะไรที่มันแปลกใหม่นะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง เล่นอะไรที่มันยากขึ้นนิดนึง เพื่อความสุขของเรา
เพื่อความแซ่บ
เพื่อความแซ่บของเรา เดี๋ยวนะผมกำลังจัดการให้สาวๆอยู่ อย่างนี้ได้ไหมเขียนอย่างนี้ได้ไหม เป็นลิงก์แล้วก็ลิงก์เพื่อเข้ากลุ่ม Secret Room by Trainer Vic ครับรบกวนสมัครเข้า vk.com ก่อนนะครับโอเค
โอเคกดเลยครับแล้วก็ปัก
กดแล้วครับแล้วเดี๋ยวผมปักเป็นหมุดครับ ผมปักหมุดไว้แล้วเป็นลิงก์สาวๆคลิกเข้าลิงก์นี้ได้เลยนะฮะแล้วก็อย่างงนะครับใครจะเอาวิธีง่ายที่สุดพอคลิกลิงก์ไปปุ๊บมันจะขึ้นมาว่าให้คุณ sign in กับให้คุณ log in นะครับถ้าอยากสมัครใหม่เลยเป็นโปรไฟล์ใหม่เลยให้กด sign in แต่ถ้าอยากให้ลิงก์ Facebook เนี่ยลิงก์ Facebook มันจะง่ายสุดมันจะมีช่องหนึ่งเป็นยาวๆนะครับแล้วมันจะเขียนว่า ลิงก์ Facebook ใช่ไหม
ใช่
อันนั้นอะจะง่ายสุดคุณแค่กรอกเบอร์โทรศัพท์มันก็จะเข้าได้แล้วเหมือนที่น้องเต็นทำแต่ถ้าอยากทำยากๆอยากทดลองใช้ภาษาอังกฤษเหมือนผมก็เข้าไปตรงไอ้ตุ๊ป้ายเขียวๆที่มันเขียนว่า sign in นะ
ใช่
มันก็จะคือการสมัครใหม่กรอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดกรอกเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ password email address แล้วเสร็จแล้วมันก็จะมีเบอร์แปลกๆจากต่างประเทศยาวๆโทรมาแล้วคุณจำ password 4ตัวท้ายของเบอร์นั้นแล้วก็เอาไปกรอกใส่ในช่องหน้าถัดไปที่เวลามันขึ้นมานะฮะไม่มีอะไรยากนะครับแล้วพอเข้าไปได้แล้วอย่าลืมแจ้งผมมาใน LINE แอดนี้นะครับ ว่าคุณสมัคร VK เรียบร้อยแล้วให้รับเข้ากลุ่มทีแล้วก็ไปกดขอเข้าร่วมกลุ่มจากลิงก์ที่ผมส่งให้ที่ผมแปะไว้ในไลฟ์นี้นะฮะ มากันใหญ่เลยพาเข้าไปด้วยพาเข้าไปด้วย <laughs> อันนี้คือสงวนสิทธิ์ให้กับสาว 6,700 คนที่อยู่ใน Secret Room นะครับที่จะได้เข้าฟรีนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยเข้ากลุ่มลับของผมเลยเนี่ยมันก็จะมีค่าธรรมเนียมเหมือนเดิมนะเต้นนะ200 บาทนะฮะอันนี้ก็ฝากไว้หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้สาวๆที่กำลังตกใจอยู่ว่า Secret Room หายไปไหนหายตกใจนะครับแล้วก็ขวัญมานะโอโอ <laughs> โอโอขวัญมานะฮะผมยังอยู่นะครับแล้วก็เพื่อนๆทุกคนยังอยู่ตอนเนี้ยมีประมาณ20กว่าคนไปรอคุณอยู่ในนั้นแล้วไปรอบินไปรออยู่ยุโรปแล้วนะฮะก็อยากให้เพื่อนๆที่เหลือเนี่ยตามไปนะฮะตามไปแล้วก็ เดี๋ยวเราก็ไปจอยกันสนุกด้วยกันเหมือนเดิมนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเรียนรู้ว่ามันจะเล่นอะไรได้บ้างในนั้นให้เราพวกเราได้พัฒนาความรู้ได้พัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นนะฮะก็ยังได้แชร์ประสบการณ์ชีวิตประสบการณ์เรื่องบนเตียงปรึกษาหารือกันได้เหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมมาคั่นเวลาของโค้ชแพนหมอแพนนะฮะเดี๋ยวคงต้องลงแล้วแล้วเดี๋ยวให้หมอแพนมาพูดต่อไม่รู้วันนี้หมอแพนพูดเรื่องอะไรนะ
ไม่แน่ใจ
แซบเหมือนกันนะเมื่อกี้เห็นนั่งคุยอยู่กับพี่กิ๊กผู้ชายอะไรสักอย่างนึง
อ่าใช่ครับ
นะเดี๋ยวสาวๆที่เป็นแฟนคลับหมอแพนเดี๋ยวรอติดตามต่อจากนี้เลยเดี๋ยวผมต้องขอตัวก่อนแล้วเดี๋ยวเราพบกันอีกทีในไลฟ์สดวันอังคารหน้าเหมือนเดิมที่ clubgig เหมือนเดิมนะฮะผมยังอยู่ clubgig ผมไม่ได้ ไปไหนนะฮะไม่ได้หนีไปไหนยังอยู่ clubgig เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยววันอังคารหน้าเราเจอกัน Happy New Year ยังวันอังคารหน้า
อืมยังครับ
เกือบๆนะอ่ะเกือบๆเดี๋ยวเราจะมาอวยพรปีใหม่กันวันอังคารหน้ามันวันที่เท่าไหร่อ่ะเต้นอังคารหน้า
29ครับ
29กำลังใกล้ปีใหม่เลยงั้นเดี๋ยววันอังคารหน้า4 ทุ่มมาเจอผมอีกครั้งหนึ่งใน Facebook Club Gig นะครับในไลฟ์สดนะฮะเดี๋ยวจะหาหัวข้อสนุกๆมาฝากสาวๆนะฮะแล้วก็ใครที่ติดตาม รายการ Secret Room อยู่มีเหมือนเดิมใน Facebook และ YouTube Club Gig ทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา1 ทุ่มตรงนะฮะแล้วก็พรุ่งนี้ใครที่รออ้อนอยู่นะฮะผมพร้อมแล้วนะฮะที่จะให้เปิดจองในราคาพิเศษเป็นของขวัญคริสต์มาสนะครับกับคอร์สออนไลน์อันใหม่ On Advance นะครับพรุ่งนี้เปิดจองวันแรกราคาพิเศษ 4,900 บาทจาก 5,400 บาทแล้วก็จะให้ราคาพิเศษเป็นของขวัญคริสต์มาสปีใหม่แค่100ท่านแรกเท่านั้นนะฮะใครอยากมีเสน่ห์ไว้อ้อนคนรอบตัวอยากเป็นที่รักของทุกคนหรือว่าอยากมีเสน่ห์พิเศษที่อยู่เหนือคนอื่นเหนือผู้ชายเนี่ยนะฮะอย่าลืมติดตามคอร์สออนไลน์ใหม่ของผมพรุ่งนี้เปิดจองวันแรก On Advance วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็อย่าลืมตามผมไปนะฮะเจอกันที่บ้านใหม่ยุโรปของเรานะฮะ vk.com นะครับแล้วเจอกันครับ